สวัสดีครับ เราทุกคนต่างเคยได้ยินประโยคที่ว่าจงวางแผนชีวิตให้ดี และเราก็ทำแบบนั้นกันครับ เราวางแผนการศึกษา วางแผนการทำงาน วางแผนการเงิน และเราก็เชื่อว่าถ้าเราทำตามแผนที่วางไว้ เราจะสามารถควบคุมชีวิต และมีความสุขได้อย่างที่ต้องการ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง ชีวิตก็มักจะมีเรื่องราวที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเสมอครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกับศิลปะของการปรับตัวในโลกที่คาดเดาไม่ได้ครับ เราจะมาดูกันว่าเมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เราควรรับมืออย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะเปลี่ยนช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะเลวร้ายนี้ ให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโตได้อย่างไรบ้างครับ การวางแผนเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะมันช่วยให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีทิศทางในการเดินหน้า แต่สิ่งที่เรามักจะลืมไปคือ แผนเป็นเพียงแค่พิมพ์เขียวครับ ส่วนชีวิตคือสถานที่ก่อสร้างจริง ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคที่ไม่คาดคิดครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เช่น การถูกเลิกจ้าง การเจ็บป่วย หรือการลงทุนที่ผิดพลาด แผนที่เราวางไว้ก็อาจใช้การไม่ได้อีกต่อไปครับ และนั่นคือเวลาที่เราต้องหยิบเอาทักษะการปรับตัวมาใช้ เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าแผนของคุณดีแค่ไหนครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถปรับตัวได้เร็ว และยืดหยุ่นแค่ไหนต่างหาก เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อยู่เหนือการควบคุม ลองทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้ดูครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ยอมรับและปล่อยวาง สิ่งแรกที่ต้องทำคือยอมรับความจริงครับ การที่เราต่อต้านหรือปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น มีแต่จะสร้างความเครียดให้กับตัวเอง จงปล่อยวางแผนเก่าๆที่ใช้การไม่ได้แล้วครับ และอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกผิดหวัง หรือเสียใจได้ตามธรรมชาติ จากนั้นให้บอกตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดีที่สุดเสมอ ขั้นตอนที่ สอง มองหาโอกาสในความยุ่งเหยิง ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอครับ เมื่อแผนเดิมไม่สำเร็จ จงถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งใหม่ที่ฉันสามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ การถูกเลิกจ้างอาจเป็นโอกาสให้คุณได้ลองเปลี่ยนสายงานที่ใฝ่ฝันมานานครับ การเจ็บป่วยอาจเป็นโอกาสให้คุณได้หยุดพัก และหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง จงมองหามุมเล็กๆ ที่จะทำให้คุณเติบโตจากเหตุการณ์นี้ ขั้นตอนที่ สาม ลงมือทำในสิ่งที่คุณควบคุมได้ เมื่อคุณผ่านขั้นตอนการยอมรับ และมองเห็นโอกาสแล้ว ให้เปลี่ยนความรู้สึกนั้นเป็นการลงมือทำครับ ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย จงโฟกัสไปที่สิ่งเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ เช่น การหาความรู้ใหม่ๆ การสร้างวินัยในการออกกำลังกาย หรือการสานสัมพันธ์กับเพื่อนและครอบครัว การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่ายังสามารถควบคุมชีวิตได้ และจะค่อยๆ สร้างความมั่นใจให้คุณสามารถก้าวต่อไปได้ในที่สุดครับ ชีวิตของเราไม่ได้สมบูรณ์แบบครับ และมันก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เสมอไป แต่ความไม่แน่นอนนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย และน่าตื่นเต้นครับ การปรับตัวไม่ได้หมายถึงการที่เราอ่อนแอนะครับ แต่มันคือการที่เรายืดหยุ่นพอที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ และใช้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการเติบโตของเราครับ ดังนั้น ครั้งหน้าเมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามแผน ลองยิ้มให้กับความไม่แน่นอนนั้น และบอกตัวเองว่า เอาล่ะ ชีวิตกำลังจะพาฉันไปเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ แล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแง่คิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ